พี่น้องประชาชนนะครับ ผู้มาด้วยความมุ่งหมายที่จะโค่นระบอบทักษิณ ผมใช้เวลาไม่นาน นะครับรับรองว่าไม่เกิน15นาทีแน่นอน แล้วก็ท่านทั้งหลายนะครับที่ได้เคยมีโอกาสได้ฟังนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยท่านจะทราบดีว่า ผมไม่ใช่คนที่จะพูดเอาใจมวลชน นะครับ ไม่ใช่คนพูดที่จะเพื่อให้มวลชนยินดีพอใจ แต่อยากจะพูดในสิ่งที่คิดว่าจำเป็นนะครับที่มวลชนจะต้องรับทราบร่วมกันไม่ว่าท่านจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม นะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยนะต้องเข้าใจว่า บางสิ่งบางอย่างนะครับปัญหาที่เราอยู่ในชุมชนเวลานี้เนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างถามว่ามากไหมมันไม่มากถามว่าน้อยไหมมันก็ไม่เชิง เพราะว่าเรามีกทมนะครับมีเจ้าหน้าที่สวนลุมที่ช่วยดูแล หลายสิ่งหลายอย่างให้เรา มากทีเดียว จึงนับว่าเป็นที่ที่ จะเรียกแล้วผมเชื่อว่ากองทัพธรรมเนี่ยสบายที่สุดที่หนึ่งนะครับเพราะว่าในสวนลุมพินีนี่มีเจ้าหน้าที่กทมจำนวนมากที่ช่วยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถอยู่ในสถานที่ที่สวยงามในเวลานี้ได้ไม่ได้แปลว่าคุณภาพของเราถึงขั้นมาตรฐานแล้ว นะครับแต่ตรงกันข้ามบางทีเรายังมีตัวช่วยอีกมากที่ทำให้ภาพนี้ยังเป็นภาพลวงได้เหมือนกัน ผมอยากจะเรียนว่าประการแรกเลยนะครับ หลายท่านเข้าใจว่าการโค่นระบอบทักษิณเนี่ย แปลว่าจะต้องใช้กำลัง แปลว่าจะต้องใช้มวลมากๆนะครับใครอยากมาดึงมาทั้งนั้นนะครับขอให้มาขอให้เป็นจำนวนคนมากๆเพื่อหวังว่าเราจะได้ชัยชนะ เราอาจจะได้จริงครับ แต่ประวัติศาสตร์บอกเราว่าชัยชนะแบบนี้มีมาตลอดประวัติศาสตร์แต่มันไม่เคยเป็นชัยชนะที่ยั่งยืนเลย ถ้าคนไม่มีคุณภาพที่แท้จริง มันแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองมันแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบแต่มันไม่เคยเป็นการพัฒนาชาติหรือพัฒนาคนอย่างแท้จริงเลย เพราะฉะนั้นความหมายที่หนึ่งนี่ถ้าเราต้องการเพียงแค่นั้นเราจะได้เพียงแค่ระบอบใหม่ผู้ปกครองใหม่หรือพรรคการเมือง พรรคอีกพรรคหนึ่งที่ไม่ใช่พรรคเดิมเท่านั้น แต่ความหมายต่อประเทศชาติอย่างแท้จริงอาจจะไม่มีผลเลยด้วยซ้ำไป และเราก็จะต้องแก้กันต่อไปต่อไปและต่อไปนะครับ ส่วนความหมายที่สองนะที่ท่านบางท่าน หรือหลายๆท่านคิดว่า มาที่นี่แล้วจะโค่นระบอบทักษิณ ท่านต้องการแต่ชัยชนะทางการเมือง ชัยชนะทางการเมือง นะครับ จริงๆแล้วเป็นชัยชนะคล้ายๆข้อแรก มันมีความหมายน้อยมากๆเลย น้อยมากๆนะครับ การเมือง หมุนเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปได้แค่ประมาณ 5-6 พันปีเท่านั้นเอง นะยิ่งการเมืองสมัยใหม่อาจจะย้อนหลังไปแค่ 300-400 ปีเท่านั้น แต่ถ้าท่านศึกษาสัจจะจากผู้คนนะครับผู้รู้ทั้งหลายชีวิตเราเกิดมานับล้านนับปีไม่ได้ไม่สามารถจะเอาตัวเลขทางคณิตศาสตร์มาคำนวณตัวเลขของการเกิดของเราได้ เพราะฉะนั้นชัยชนะทางการเมืองจึงเป็นชัยชนะที่กระจอกมากถ้าเรามุ่งหวังเพียงชัยชนะทางการเมือง โดยทิ้งสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือชัยชนะของความเข้าใจจิตวิญญาณของตัวเอง ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญและมันเชื่อมโยงอย่างยิ่งต่อความเป็นอยู่ภายในชุมชนของเรา เพราะว่าปัญหาที่เราพูดกันจะไม่รู้จักจบ นะครับเราได้รับการร้องเรียนทุกวันคนสูบบุหรี่ก็ยังสูบอยู่แม้จะรู้ว่าในที่นี้ผิดกฎหมาย นะครับคนกินข้าวแล้วเอาชามไปทิ้งก็ยังทิ้งอยู่เพราะรู้ว่ากินแล้วไม่ต้องล้างสบายดี นะครับคนที่ยังดื่มน้ำกินครึ่งทิ้งครึ่งนะครับแล้วก็อยากได้น้ำขวดใหม่ๆมาตลอดเวลาทั้งที่เรามีน้ำที่ราคาถูกกว่านั้นตั้งมากมายบริการก็ไม่ประสงค์นะครับต้องการน้ำที่ราคาแพงกว่าหลายร้อยเท่าเพียงเพื่อความสะดวกสบายของตัวเองก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ปัญหาเหล่านี้จะไม่จบนะครับเพราะมันเกิดจากรากพิษซึ่งมันจะออกดอกมาเป็นอะไรก็ได้ แล้วเราจะพูดสิ่งเหล่านี้ไม่จบพูดได้ทุกวันตลอดปีและตลอดไป ถ้าเราไม่ย้อนกลับมาพูดว่าอะไรคือรากเหง้าของปัญหาเหล่านั้น ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมถึงเรียนท่านตั้งแต่ว่าแรกว่า ไม่มีเจตนานะที่จะมาพูดเพื่อที่จะให้ใครต้อง รู้สึกว่าถูกโจมตีนะครับหรือว่าถูกทำให้ต้องลำบากใจ แต่ถ้าสิ่งที่พูดมันทำให้ท่านลำบากใจเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้การชุมนุมของเรานั้นไม่ราบรื่นหรือไม่ดีงามเท่าที่ควรก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เราคงไม่จำเป็นต้องประคบประหงมจิตใจของทุกคนนะครับโดยต้องไม่คำนึงถึงว่าคุณจะทำอะไรก็ได้เพียงขอให้คุณอยู่ที่นี่ ผมคิดว่าไม่จำเป็น นะเพราะคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะท่านทั้งหลายคงทราบดีว่า ระบอบทักษิณไม่ใช่อะไรนะครับระบอบทักษิณก็คืออย่างที่ท่านสิกขมาศเคยพูดแล้วคือระบอบทุศีลเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรายังทุศีลอยู่เราก็คือคนหนึ่งที่สนับสนุนระบอบทักษิณอยู่การโจมตีระบอบทักษิณเพียงเปลือกนอกไม่แตกต่างกับพฤติกรรมของเราซึ่งยังทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในลักษณะของการทุศีลการเอาเปรียบชุมชนการเอาเปรียบผู้อื่นก็คือการอยู่ในระบอบทักษิณทั้งสิ้น คุณจะทำอะไรครับคุณจะทำลายระบอบทักษิณขณะที่ตัวคุณในระบอบทักษิณมันเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากครับที่ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่สำคัญ และผมก็ถือว่านี่เป็นการพูดครั้งแรกนะครับและผมคิดว่าถ้าผมจะไม่พูดสิ่งนี้ นะผมจะไม่ต้องมานั่งบอกทุกวันว่าอย่าสูบบุหรี่ปรับเท่านั้นปรับเท่านี้บอกว่าอย่ากินน้ำทิ้งอย่ากินข้าวทิ้งอย่าทิ้งขยะอย่าทิ้งขยะล้นถัง ทำไมเราต้องพูดอย่างนี้ทุกวันและทำไมต้องพูดต่อต่อไปและต่อต่อไป เรายอมรับเขาว่าคนในนี้มีจำนวนมากเรายอมรับว่ามีคนเร่ร่อนอยู่ในนี้จำนวนหนึ่ง แต่แน่นอนครับว่าไอ้นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะ ถ้ามวลชนส่วนใหญ่เป็นมวลชนที่มีพลังมวลชนส่วนใหญ่เป็นพลังของพลเมืองมวลชนส่วนน้อยซึ่งเขาพัฒนาได้ยาก เขาจะไม่กล้าทำ แต่ถ้ามวลชนส่วนใหญ่ก็ไม่แตกต่างกับมวลชนส่วนน้อย นะครับกองทัพทำไม่เดือดร้อนหรอกครับ ก็เหนื่อยหน่อย แต่พวกเรารู้อยู่แล้วว่าความเหนื่อยก็เหนื่อยในระดับหนึ่งนะเราไม่นะครับนักปฏิบัติธรรมที่ฉลาดท่านคงไม่แบกโลกไว้นะท่านก็ทำในส่วนหนึ่งเท่าที่ท่านสามารถทำได้เกินกว่านั้นมันก็เป็นไปเช่นนั้น พระพุทธเจ้าเกิดมาทั้งพระองค์ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนใจเทวทัตได้ พระเยซูเกิดมาทั้งพระองค์สามารถเอาชนะกองทัพโรมันได้หรือเปล่า นะครับโซเครติสบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลกคนหนึ่งเกิดมาแล้วสามารถเอาชนะใจลูกขุนของกรุงเอเธนได้ไหม เปล่าทั้งเพ แล้วท่านเป็นใคร นะครับแล้วท่านเป็นใครที่ท่านคิดว่าท่านจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ท่านจะสามารถเปลี่ยนแปลงระบอบทักษิณได้ผมถามว่าในที่นี้มีใครตอบผมได้สักคนไหมว่าระบอบทักษิณจะยุติลงเมื่อไหร่ ไม่มีใครตอบได้ แต่เราทุกคนสามารถนะครับหรือมีความพยายามที่อาจจะตอบได้ว่าภาวะทางจิตวิญญาณของเราจะเจริญเติบโตขึ้นระดับนั้นระดับนี้ได้เมื่อไหร่ เรามีสิทธิ์เพราะของตัวของเราเอง มีนิทานเล่าว่า นะครับ สมัยโบราณกษัตริย์อินเดียโบราณคนหนึ่งพระองค์หนึ่ง นะท่านปรารภขึ้นในหมู่อมาตย์ว่า แผ่นดินอินเดียนี่มันเต็มไปด้วยหินนะครับกรวด เราไม่สามารถที่จะเดินย่ำเท้าไปได้อย่างสบายเลย บอกเสนาอามาตย์ทั้งหลายสิไปเอาหนังวัวมาปูเป็นพรมให้ทั่วพื้นอินเดีย เพื่อให้เราสามารถเดินไปไหนได้โดยไม่เจ็บพระบาทของเรา อมาตย์คนหนึ่งผู้กล้าหาญ กล้ากราบทูลพระองค์ว่า สิ่งที่พระองค์เสนอดูเป็นเรื่องน่าขันเสียเหลือเกิน ทำไมพระองค์ไม่เอาหนังวัว แผ่นน้อยๆมารองที่พระบาทของพระองค์และพระองค์จะเดินไปไหนพระองค์ก็ไม่ต้องเจ็บพระบาทอีกต่อไปทำไมต้องทำเรื่องยุ่งยากถึงขนาดที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงทั้งประเทศอินเดีย เช่นเดียวกัน นะครับเช่นเดียวกัน ไม่มีใครตอบได้ครับว่าระบอบทักษิณจะยุติลงเมื่อไหร่เรายินดีที่ระบอบทักษิณจะยุติลงได้เราไม่อยากได้ผบ.ทบ.ที่ขี้ขลาดอย่างที่เป็นอยู่เวลานี้เราไม่อยากได้ผบ.ตร.นะครับ ซึ่งไม่มีความเข้าใจในความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เราไม่อยากได้ แต่เราก็ต้องทนเพราะเราไม่สามารถจะทำอะไรดีกว่านี้ได้และบอกแล้วว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าระบบนี้จะยุติลงเมื่อไหร่มันขึ้นอยู่กับปัญญาของพลเมืองที่จะออกมาร่วมช่วยกัน แต่แน่นอนเรากำลังพูดถึงพลเมือง ไม่ใช่ม็อบนะครับไม่ใช่มวลชนที่ไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่คนที่มาแล้วก็สักแต่ว่ามาจะตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอย่างเดียวมันไม่ใช่ นะครับเราต้องการมวลชนที่มีพลังมีความเข้าใจ เพราะในสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะบอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างย้อนกลับมาดูที่จิตวิญญาณของเราก่อนที่จะออกไปดูข้างนอกก่อนที่จะไปคิดทำลายคนอื่นนะครับต้องมาคิดที่ทำลายความไม่ดีหรือระบอบทักษิณภายในตัวของเราซะก่อนและซึ่งมานำมาซึ่งความยุ่งเหยิงในชุมชนของเราตลอดเวลา มีอีกเรื่องหนึ่งสั้นๆนะครับถ้าท่านยืนอยู่ที่หน้าประตูสี่ นะครับหันหน้าไปทางนะครับ ทางถนนสีลม แล้วถามผู้คนว่า ถ้าท่านจะต้องไปประตูสี่นั้นนะครับถ้าท่านอยู่ตรงถนนหัวมุมระหว่างสีลมตัดกับพระรามสี่ถามว่าประตูสี่อยู่ทางไหนและหันหน้าไปทางสีลม นะครับใครถามท่านอย่างนั้นท่านจะตอบว่าอย่างไรบอกว่าถ้าท่านหันหน้าไปทางนั้นนะครับท่านคงต้องเดินประมาณ3 กิโลกว่าๆท่านจะสามารถมาถึงประตูสี่ได้ แต่ถ้าท่านกลับหลังหันนะครับท่านอาจจะเดินเพียงแค่ประมาณ100 เมตรท่านก็สามารถถึงประตูสี่ได้ ชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าท่านจะมุ่งหน้าแต่มองไปทางทิศทางที่มันไม่ใช่ของความเป็นจริงแล้ว ต้องเดินยาวนานหรืออาจจะไม่ถึงวันนั้นเลย4 กิโลอาจจะไม่มีใครอยากเดินแต่100 เมตรใครๆก็เดินได้ เพราะฉะนั้นนั่นคือความจริงเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรายังคิดแต่ว่าจะทำลายระบอบทักษิณด้วยวิธีการดึงแต่คนนะครับทำอะไรก็ได้ตามความสะใจพูดจาหยาบคายอย่างไรก็ได้ขอให้สะใจแล้วก็คิดว่านั่นคือวิธีทางที่จะให้คนมากันเยอะๆแล้วเราจะได้มีมวลชนเยอะๆจะได้ไปชนะระบอบทักษิณ ไร้สาระ ไร้สาระอย่างยิ่ง ผมยืนยันครับถ้าผมผิดก็รับผิดชอบอย่างเต็มที่เพราะผมอยู่กับกองทัพธรรมมา20 ปีผมมั่นใจว่ากองทัพธรรมไม่เคยทำสิ่งใดอื่นเลยนอกจากนำพาผู้คนไปสู่ความเข้าใจของชีวิต นะครับ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เป็นทรัพย์สมบัติแท้จริงของมนุษย์นะชัยชนะทางการเมืองพ่อครูไม่เคยใส่ใจไม่เคยสนใจด้วยซ้ำ ท่านต้องการเพียงแค่นำพาพวกเรามาสู่ความเข้าใจนำมาสู่ชีวิตที่งดงามการเมืองมันจะชนะได้ก็เป็นเรื่องของการเมืองถ้ามันจะชนะเพราะมีพลเมืองที่เข้าใจแต่ถ้ามันจะแพ้ท่านก็บอกแล้วทุกคนซึ่งมีศักยภาพนะครับและมีความเข้าใจชีวิตไม่เคยเดือดร้อนเรื่องการเมืองจะแพ้หรือจะชนะ แต่เราจะไม่ทำอะไรที่ต่ำเราจะไม่ทำอะไรที่ไม่ดีต่อผู้คนทั้งหลาย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับถ้ามั่นแม่นยังไม่มานะครับผมก็จะมาเป็นตัวแทนอยู่เราจะมาพูดกันเรื่องน้ำดื่มเราจะมาพูดกันเรื่องขยะนะครับเราจะมาพูดกันนะเรื่องต่างๆนานา และแน่นอนครับทุกครั้งถ้ามีโอกาสเราต้องแทรกเรื่องนี้เสมอคือทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มที่ตัวของท่านเองนะครับไม่ได้เริ่มที่อื่น กฎหมายเป็นของสูงมากของคนต่ำ เพราะคนต่ำไม่ชอบทำอะไรนะครับที่ถูกกฎหมายชอบเบียดเบียนคน แต่กฎหมายเป็นของต่ำมากของคนสูง คนสูงนั้นยึดแค่กฎหมายไม่พอจิตวิญญาณของเขาต้องการความบริสุทธิ์ความงดงามกว่านั้นมากเพราะฉะนั้นท่านจะเลือกเป็นคนต่ำหรือคนสูงท่านต้องเลือกด้วยตัวของท่านเองครับขอบพระคุณครับ